ดื่มน้ำชาไปฟินจังเลย ฮะ เล่นไปเล่นไป นี่น้อง หยุดเล่นซะบ้างนะ ทำไมเหรอคะพี่ อย่าเล่นเยอะ ก็บอกว่าทำไม ทำไมอะไรล่ะ เล่นเยอะแล้วก็สายตาจะเสีย แล้วก็จะปวดตาสิ ไม่ทำแบบนั้น โอเคไหม ไม่เล่นมือถือไม่เล่นอะไรนะ ก็หนูเล่น Animal Crossing อยู่ค่ะ เฮ้ย เชื่อไหมล่ะ ไม่เชื่อ อ่ะ กินนมบ้างสิ ทำไม พี่หยิบนมมาและนมมีประโยชน์เข้าใจไหม ค่ะเลียไอติมกินดีกว่า ไอติมอร่อยมาก ฮ่า ยำยำยำ อืม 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 มองไม่เห็นจะชัดเลย ไปบอกพี่ดีกว่า โอ้ ฮะ พี่ขา อะไร หยุดเล่นซะบ้างนะ รู้แล้วค่ะ แต่ว่าหนูมองไม่ค่อยชัดเลย ตัวไหนคือตัวหนูอะคะในเกม Animal Crossing อะ เอาอยู่ตรงนั้นไง หนูเห็นไม่ค่อยชัดเลยค่ะ เห็นไม่ชัดนั่นงั้นเหรอ ใช่ค่ะ ว่าแล้ว นี่บอกแล้วไงอย่าเล่นเยอะทำไมอะคะ สงสัยสายตาสั้นแน่ ไม่ค่ะ <laughs> หนูไม่ได้สายตาสั้น ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวไปหยิบชู่ให้เลย เอาไปกินไอติมไหมล่ะ ไม่เอา พี่กินไป เอาไปให้ชู่ ร้องหยุดร้อง หยุดเล่นได้แล้วปิดไปเก็บ ค่ะ น่าหายแล้วค่ะ เราไปทิ้งตรงไหนเหรอ เอามา ใช้วิธีวาร์ปก็ได้3 2เสร็จแล้ว เห็นไหม วาร์ปก็จบ <laughs> หนูขอไปเล่นตุ๊กตาแทนได้ไหม ถ้าหนูเบื่อเล่นตุ๊กตาแทนดีละ เล่นมือถือนั่นแหละไม่ดี เล่นเยอะอะไม่ดีนะ ค่ะ พี่คะ ฮะ ไหนตุ๊กตาหมาของหนูอะคะ อะไรนะ ตุ๊กตาหมาของหนูอะค่ะ ตุ๊กตาหมาที่เป็นตุ๊กตาโคล่าด้วยไหม ใช่ค่ะ ช่วยหาตุ๊กตาหมา กับหมีโคล่าให้หน่อยค่ะ หนูไม่เห็นเลยค่ะ เอ้า ปกติก็เห็นนี่ ว่าอยู่ไหนอะ หนูเห็นค่ะ แต่มันมองไม่ค่อยจะชัดเลยอะค่ะ เอาไปหมีโคล่าเอาไปเลยตุ๊กตาอันเก่าเนี่ย แล้วพี่ตัดป้ายในตุ๊กตาแล้วเหรอคะ ไม่เห็นหรอนี่ไง ยังมีป้ายไว้อยู่เลยซื้อที่ไหนทำอะไร ทำไมหนูไม่เห็นเลยอะ งั้นไปตัดแว่นกันไหมล่ะ ก็ได้ค่ะ แล้วมันจะใส่เห็นชัดจริงๆหรอคะ ชัดจริง พี่ นิชาลองทำแล้วว่ามันชัดนะ จริงเหรอคะ ใช่ปะ อุ้มนะ อ่ะเก็บไว้ เก็บไว้ ไป ตัดแว่น3 2 1พี่เดี๋ยวอย่าลืมเล่นเกม Animal Crossing ไปหยิบให้หน่อย พอแล้วไม่ต้องเล่นแล้วเล่นนานแล้วเนี่ย ตอนกินข้าวก็เล่นไป โอเคค่ะ3 2อ่ะ ค่ะ เดินไปเองเลย ค่ะ ไปนะตัดแว่นเรียนไป ค่ะ ไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้ ไหนอ่ะ มองไม่ชัดอีกแล้วไป ตรงนี้คะ ไม่ใช่ ตรงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พอดีวันนี้จะพาน้องอ่ะ ค่ะมาตัดแว่นหน่อยอะค่ะ พอดีน้องอ่ะเล่นเกมเยอะ ไม่ใช่ค่ะ เล่นเกมเยอะค่ะ ไม่ต้องไปเชื่อน้องหนูนะคะ เขาเล่นเกมเยอะแล้วเขาก็ ปวดตาค่ะ เขาก็ยังเล่นอยู่ เขาอยากไล่ level up ใช่ไหม ก็ level up มันจะได้บ้านนี่ ไล่ level up พอได้ level up เสร็จ ตอนนั้นเขาก็รู้สึกแบบมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เห็นแบบไม่ เห็นนะคะ แต่ว่า เห็นแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะค่ะ เมื่อกี้ก็จะบอกให้น้องเนี่ยเดินมาตรงนี้ลองทดสอบดู ปรากฏเดินมันไปร้านขายเสื้อค่ะ แล้วก็เขาอะ อยากเล่นตุ๊กตาตัวโคอาล่าเอามา ไม่ แค่บอกเขา ฝากนะ ได้ค่ะ ตุ๊กตาตัวนี้ค่ะเขาหาไม่เจอเขาจนเดินเกือบจะไปชน ที่เก๊ะแล้วนะคะ มองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ อ่ะ มองเห็น รู้แล้วอ่ะ เดี๋ยวพาน้องมาตัดแว่นนะคะ รู้สึกเป็นอะไรอ่ะเห็นพี่ไหม เห็นค่ะแต่ ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่อะค่ะ นั้นเชิญคุณไปนั่งตรงนั้นเลยได้เลยนะฮะ ฉันเหรอคะฉันไม่ได้อยากจะมาตัดแว่นซะหน่อยนี่คะ หมายถึงน้องคุณครับแล้วคุณไปนั่งตรงนี้ครับ โอเคค่ะ ไม่ต้องกลัวครับ โอเคค่ะ เชิญนั่งได้เลยนะฮะ ได้ค่ะ ผมจะลองทดสอบดูก่อนนะฮะว่าคุณมองเห็นอะไรหรือเปล่าหรือว่า มองไม่เห็นอะไรเลย แล้วถ้ารู้ไหมเอ่ยว่า ผมถืออะไรอยู่ ถืออะไรเอ่ยอันแรกอันเดียวก่อนอันนี้M M M เหรอคะ ฮะ เอาใหม่สิ ไม่ใช่อ่ะมันคือ เจลลี่บีนค่ะ ฮะ ยังไงเขาก็ ไม่ใช่ค่ะ แล้วมันคืออะไรคุณหลอกเหรอค่ะว่ามันเป็น M M M เฮ้ยไม่ใช่คุณหลอกว่ามันเป็นเจลลี่บีนนะคะ เอารีบๆเถอะค่ะ โอเคผมกินนะ คุณเห็นตัวเลขนี้ไหมว่าเลข อะไรอันนี้คือ letter อะไรฮะรู้ไหมB เหรอคะ อันนี้นะอันนี้ข้างหน้าเลยอันตัวใหญ่ B ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ A ค่ะ สอนเหมือนคุณครูเลย อ่ะแล้วตัวนี้คือตัวอะไร B A B ครับอันนี้ C ค่ะอันนี้ D E F G ค่ะ คุณก็ยังมองได้เห็นนะแต่ว่าแค่มองไม่ชัดใช่ไหม ใช่ รีบตัดแว่นสิคะ งั้นคุณเชิญนั่งนะครับ โอเค โอเคผมจะลองตรวจนะ สายตาขนาดไหน โอเคครับ ใส่แว่นหนูเป็นยังไงเหรอคะ แว่นของคุณขนาดแว่นต้องเป็น แค่สองอันนี้ฮะแว่นของคุณเนี่ย สายตาคุณต้องใช้สองอันนี้เท่านั้นครับ แล้วจะ อะไรเหรอฮะครับ เลือกได้แค่สองอันนี้เหรอคะเหมือนกันใช่ไหม ใช่ครับแค่เลือกสีได้อย่างเดียวข้างบน แล้วสี ขอลองได้ไหมอะคะลองใส่แว่น ได้ครับอ่ะลองสีไหนก่อนชมพูค่ะ ก็ดูดีนะคะแต่มันซ้ำกับพี่เกินไปงั้นลองสีน้ำตาลค่ะ อ่ะครับ ว้าวดูดีขึ้นเยอะเลยสีน้ำตาลก็สวยค่ะ เอ้าแว่น ทำไมไม่สีชมพูล่ะ หนูชอบไม่ได้ชอบสีชมพูเหรอ ชอบค่ะแต่มันซ้ำกับพี่เกินไป โอเคค่ะ เอ้า หมดเวลาแล้วนี่ โห งั้นก็บายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบาย นี่หนูอยากเห็นแว่นหนูอะค่ะ นี่ครับเชิญเอาไปเลยนะครับ ว้าวสวยจริงๆโอ้โห <laughs> สวยสุดๆว้าวชอบแว่นนี้ค่ะซื้อเลยซื้อเลย โอเค ที่เก็บแว่นคุณมีด้วยนะ โอเคจะใส่เลยหรือว่าเก็บไว้ก่อน ใส่เลยค่ะ นั้นไป บายบายนะคะบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกรอบนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบาย แว่นที่นี่ เห็นชัดแจ๋วแล้วก็ ว้าว แว่นสวยด้วยค่ะ <laughs> บาย